อยากเรียนมหาวิทยาลัยแต่จบแค่ม สาม เรียนปริญญาตรีได้จริงหรือ
วันนี้เราจะมาแนะแนวเรื่อง พรีดีกรี มหาวิทยาลัยรามคำแหง นิยามของคำว่า พรีดีกรี ข้อดีของ พรีดีกรี ตัวอย่างการลงทะเบียน ค่าธรรมเนียมการศึกษา เส้นทางอาชีพจบแล้วทำงานสายไหน
พรีดีกรี คือการสะสมหน่วยกิตล่วงหน้าของมหาวิทยาลัยรามคำแหง แบบไม่รับปริญญาพัฒนาศักยภาพระหว่างเรียน และเทียบโอนจบปริญญาตรีได้ไวขึ้น พรีดีกรี เป็นการเรียนเพื่อสะสมหน่วยกิตในระดับปริญญาตรี ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงล่วงหน้า โดยอนุญาตให้ผู้ที่มีวุฒิการศึกษาระดับม สาม ปวช สกร หรือวุฒิเทียบเท่าเป็นต้นไป มาสมัครเป็นนักศึกษาระดับพรีดีกรีได้ โดยเลือกลงทะเบียนเรียนวิชาใด ๆ ก็ได้ ของคณะที่สนใจได้เลย เมื่อเรียนจบม หก สามารถเทียบโอนหน่วยกิตไปเรียนต่อแบบนักศึกษาปกติ เพื่อให้จบปริญญาตรีได้เร็วขึ้น
ข้อดีของการเรียนพรีดีกรี จบปริญญาตรีเร็วขึ้น ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย เปิดโอกาสให้ผู้ที่จบม สาม ได้เริ่มต้นศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยก่อนใคร
เปิดกว้างทางการศึกษา ค้นหาตัวเองให้เจอ เรียนแล้วไม่ตรงใจสามารถเปลี่ยนคณะได้ การเรียนมีความยืดหยุ่นสูง ไม่บังคับเข้าเรียนทุกคาบ เพราะเน้นเรียนด้วยตนเอง มีสื่อออนไลน์ และฟังบรรยายตามตารางเรียนและฟังบรรยายย้อนหลัง สอบตามตารางสอบเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์ ไม่กระทบเวลาเรียนในระดับม.ปลาย หากเป็นศูนย์นครราชสีมา จะมีการจัดการเรียนการสอนใกล้เคียงกับส่วนกลาง เช่น มีอาจารย์บรรยายในบางรายวิชา มีศูนย์สอบประจำสาขา ไม่ต้องเดินทางไปสอบกรุงเทพ สอบที่ศูนย์สอบนครราชสีมา ที่โรงเรียนสุขานารี
ตัวอย่างการลงทะเบียนเรียน ม สี่ เท่ากับอยู่ชั้นปีหนึ่ง ม ห้า เท่ากับอยู่ชั้นปีสอง ม หก เท่ากับอยู่ชั้นปีสาม มหาวิทยาลัยกำหนดให้ลงทะเบียนเรียนอย่างน้อย เก้า หน่วยกิต สาม วิชาต่อ หนึ่ง ภาคเรียน สะสมหน่วยกิตได้เมื่อจบม หก รวม แปดสิบเอ็ด หน่วยกิต เทียบโอนและสมัครเป็นนักศึกษาใหม่ เลือกคณะเดิมหรืออยากเปลี่ยนคณะใหม่ ก็เทียบโอนได้ ตัวอย่างเช่น สนใจเรียนต่อในคณะนิติศาสตร์ ต้องเรียนให้ครบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยกิตจึงจะจบการศึกษา แต่น้องๆเรียนในระบบ พรีดีกรี สะสมหน่วยกิตได้ แปดสิบเอ็ด หน่วยกิต ลงทะเบียนเพิ่มเพียง ห้าสิบเก้า หน่วยกิต เทียบโอนและเรียนต่ออีก หนึ่งถึงสอง ปี ก็จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีได้ตั้งแต่อายุยังน้อย
ระบบการเรียนการสอน สามารถเรียนระบบออนไลน์ผ่าน สอง ช่องทาง หนึ่ง. Cyber Classroom การบรรยายตามตาราง เรียนได้ทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์ สอง. Course on Demand การบรรยายย้อนหลัง เรียนได้ทุกวัน เทปบรรยายย้อนหลัง จะขึ้นหลังจากบรรยายตามตารางผ่านไปแล้ว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ และเรียนระบบการบรรยายสดมี สอง รูปแบบคือ หนึ่ง. การบรรยายผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ บรรยายวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สอง. การบรรยายสรุป บรรยายเฉพาะวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ เรียนที่ไหนก็ได้ถ้ามีอินเทอร์เน็ต
เส้นทางอาชีพหลังเรียนจบทำงานอะไรได้บ้าง คณะนิติศาสตร์ เมื่อเรียนจบปริญญาตรีในสาขานี้ สามารถทำงานในสายกฎหมายได้หลากหลาย เช่น ผู้พิพากษา อัยการ หรือทนายความ ที่ปรึกษากฎหมาย ทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน
คณะบริหารธุรกิจ สาขานี้ครอบคลุมงานในภาคธุรกิจอย่างกว้างขวาง สามารถทำงานได้แทบทุกองค์กร ผู้จัดการ หัวหน้างาน และเจ้าของธุรกิจ
คณะรัฐศาสตร์ สาขานี้เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจงานราชการ ตำแหน่งต่างๆ ในสายงานราชการ หรือสายงานการเมืองการปกครองท้องถิ่น และคณะสื่อสารมวลชน เป็นสาขาที่กำลังมาแรง และเกี่ยวข้องกับยุคดิจิทัลโดยตรง นักสร้างสรรค์เนื้อหา หรือที่เรียกว่า Content Creator สร้างเนื้อหาสำหรับสื่อออนไลน์ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ นักข่าว หรือผู้ผลิตสื่อ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมด สี่ คณะ รวมค่าธรรมเนียมการศึกษา และค่าบำรุงการศึกษา หน่วยกิตเพียง ห้าสิบ บาท สำหรับเทอมแรกที่ต้องชำระในวันที่สมัคร รวมแล้วไม่เกิน สี่พัน บาท ไม่รวมค่าตำราเรียน
พรีดีกรี ต้นแบบแห่งความสำเร็จของรุ่นพี่
อย่ารอให้โอกาสผ่านไป ถ้าคุณต้องการเรียนจบปริญญาตรีเร็วขึ้น มีโอกาสทำงานก่อนคนอื่น และสร้างอนาคตที่มั่นคงได้เร็วกว่าเดิม Pre-Degree สร้างอนาคตของคุณได้ตั้งแต่วันนี้ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง